ทบทห้านี่ก็ เขาเรียกว่าเสียภาษีดอกหญ้านะครับก็คือเช่านะครับเช่าที่หลวงน่ะทำนะครับแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยไปเสียภาษีเอาเขาไม่ได้ว่าเก็บดอกนะครับเก็บดอกมันน่าเกลียดเขาบอกว่าเสียภาษีดอกหญ้า นะครับภาษีบำรุงท้องที่อ่ะนะครับสรุปแล้วที่พวกนี้นะครับมันเป็นที่ของหลวงทั้งนั้น นะครับเออนะครับอย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ทุกคนอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะนะครับพ่อทุกคนพวกนี้นะครับ นะครับพ่ออย่าอย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปเชื่อไอ้พวกที่มานะครับเดี๋ยวอีกไม่นานนะเขาก็จะไปตรวจสอบที่ดินที่มันซื้อที่อำเภอวานรนิวาสนะครับ จังหวัดสกลนครเดี๋ยวเขาก็จะไปตรวจสอบเขาว่าได้เงินมาจากไหนนะครับเชื่อผมเถอะตอนนี้ก็เริ่มไปแล้วนะครับเขาไปมานานแล้วนะครับเนาะเสี่ยหุยนะครับเนาะเขาไปลงมานานแล้วครับแล้วตอนนี้นะครับ เห็นไหมเขาไปเก็บข้อมูลเรื่องเส้นทางการเงินเรื่องที่แล้วนะครับเห็นไหมล่ะ ที่แล้วนะอ่าจากเมื่อก่อนบอกว่าพ่อแม่แบ่งให้คนละไร่นะครับพ่อสี่ไร่แม่ให้หนึ่งไร่นะครับเอาไปเอามาเขาหลุดพูดนะครับเห็นไหมล่ะเออมันง้างปากออกมาว่าที่ของมันบริเวณตรงนี้พ่อแบ่งให้สี่สิบห้าสิบไร่นะครับพ่อมันเอาที่ที่ไหนมาสี่สิบห้าสิบไร่ตอนนี้เขาไปเก็บข้อมูลมาแล้วหมดนะครับเห็นไหมพ่อของจำเลยไม่มีเยอะขนาดนั้นหรอกนะครับเห็นไหมล่ะเห็นไหมมันจะใช้ชื่อใครซื้อก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าเอาเงินมาจากไหนนะครับเป็นล้านนะครับนะสี่สิบห้าสิบไร่นี่ครับหลายล้านนะครับ เห็นไหมจำเลยเอาเงินมาจากไหนล่ะครับตรงนี้นะครับมันเป็นพิรุธนะครับและเป็นเรื่องที่นะครับเจ้าหน้าที่เขาจะต้องดำเนินเรื่องนี้ต่อไปนะครับยึดทรัพย์นะครับขั้นต่อไปนะครับเออนะครับยึดทรัพย์นะครับเอ่อตอนนี้เขาไปเก็บข้อมูลมาหมดแล้วนะครับฉลองกันทั้งคืนตีกองทั้งคืนเสาไฟนะครับไม้ท่อนนะครับหมดไปสองหลังหิ้วนะครับว่าอ่าอ่านะครับสมน้ำหน้านะครับเออ นะครับขึ้นเสียงฟ้าใสนะคุณปัดฟันแก้วสวัสดีค่ะนะครับแม่วิไลพระแวงวันนี้สวัสดีค่ะมุกจ้ะนะครับน้องคอฟฟี่นะครับอย่ามาบอกขึ้นเสียงนะครับเขาก็ออกมาแล้วนะครับเมื่อคืนได้ขึ้นไลฟ์นะครับเอ่อเขาจะขึ้นไปคุยด้วยก็ไม่ยอมนี่ค่ะนะครับอ๋อนะครับเกินเสียงนะครับ เออนะครับเออพระแนงวารีสวัสดีค่ะปัดคุณมาลีขึ้นเสียงฟ้าใสนะครับโอ้สนมกระทืบลงนะครับคุณโยวิเศษบักเกยบักเกยบักเกยนะครับนะเออมาแล้วนะครับท้องน้อยจนพอไล่ก็ยังว่าบักเกยอ่าพระแนงวาไลตี้นะครับเนาะรถสตอรี่สนมมากระทืบลง นะครับโอ้อย่ามาบอกไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวปล่อยเขาไว้คนเดียวนะครับขึ้นเสียงฟ้าใส แม่วิไลสวัสดีครับทุกคนรอบห้องครับลุงมงคลด้วยครับนะครับสวัสดีครับนะครับ นะครับผมก็เข้าใจ เอฟ ซี ฝั่งนู้นมาทำไมจึงปล่อยให้นะครับสองผัวเมียหลอกเอาเงินนะครับทั้งที่รู้ว่าไอ้คนนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาแต่ก็ยังโอนเงินนะครับนั่นแหละมันเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของ ของ พวกนี้นะครับของ พวกหินพวก คาถามนต์ดำนี่นะครับเออคาถามนต์ดำนี่นะครับ เห็นไหมที่ เอฟ ซี เขาหลงไหลคลั่งไคล้อยู่ทุกวันนี่นะ เมื่อคืนนะฟังลุงมงคลจนหลับเลยนะครับชอบมากคานะครับไพฑูรย์นะครับบุญอินนะนี่แหละมันมันเป็นนะครับคาถามนต์ดำนะครับเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำนะครับของจำเลยที่กระทำไว้นะครับเออแม้แต่สมัยนั้นเมื่อก่อนนักข่าวก็ยังติดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเออนักข่าวต้องยอมสูญเสียนะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้จัดการช่องไปเลยนะครับผู้จัดการนะครับลาออกไปคนหนึ่งนะครับยอมสูญเสียเพราะหลงไหลคลั่งไคล้ อ่าในครับคุณไสยมนต์ดำของจำเลยนี่แหละ นะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้น นะครับ <coughs> เขาก็อาศัยนะของคุณไสยมนต์ดำเนี่ยนะครับไปนะครับไปเป่าเสกช่องต่างๆนะครับให้นะกระจายข่าวของเขาจนเป็นที่น่าสงสารนะครับจนมี เอฟ ซี นะครับทุกวันนี้นะครับ เอฟ ซี เหล่านี้นะครับเสียงนักข่าวก็เข้าไปในหูเขาแล้วเขาลืมไม่ได้แล้วนะครับเขาลืมนักข่าวไม่ได้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงจริงนะครับจริงๆและเสียงนั้นเป็นเสียงนักข่าวนะครับที่ คุยข่าวเรื่องน้องชมพู่นะครับเออจนทุกวันเนี่ยนักข่าวทั้งหลายนะครับเออเออคนที่ไปฟังข่าวทั้งหลายเนี่ยก็กลายหลงไหลคลั่งไคล้นะครับจำเลยไปแล้วบางคนหมดเงินเป็นแสนนะครับบางคนหมดเงินหลายแสนนะครับไม่รู้ว่าอ่าถลำตัวเอาไปให้จำเลยได้ยังไงเพราะความสงสารหรือเปล่าตรงนี้ยังไม่รู้นะครับเพราะหรือว่าส่วนมากคนเรามันอยากได้หน้าได้ตาแค่นั้นนะครับที่โอนเงินให้เขาเนี่ยนะเอาง่ายๆนะครับอยากได้หน้านะครับ